สวัสดีครับวันนี้ก็ไปอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ TorArai วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Aleta เลเวล10นะครับก็เลเวลตัวนี้ผมตันเรียบร้อยเลยนะครับเป็นเลเวล10เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวพร้อมวิธีการเล่นของตัว Aleta นะครับว่าเล่นยังไงนะครับตัวนี้นะครับจัดอยู่ใน tier ระดับ God เลยนะครับหรือ tier SSS นะครับแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับเพราะว่าผมคือตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากนะครับผมบอกไว้เลยว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะครับเรามาดูสกิลกันก่อนนะครับว่าสกิลเขามีอะไรบ้างนะครับรายละเอียดสกิลของเขานะครับ อาวุธนะครับเป็นปืนกลคู่นะครับก็ จะมีสกิล Halo Dash นะครับก็คือสกิล พุ่งไปข้างหน้านะครับก็คือพุ่งไปอย่างรวดเร็วในทิศทางที่เคลื่อนไหวนะครับ ในช่วงระยะหนึ่งนะครับสามารถใช้ติดต่อกันได้3ครั้งนะครับสกิลนี้ค่อนข้างดีมากนะครับทำให้ศัตรูเนี่ย ไม่คู่ต่อสู้เนี่ยสับสนได้นะครับเพราะว่าเคลื่อนที่ไวมากนะครับตามที่ทิศทางของ เรานะครับเมื่อเราเลือกไปเลยนะครับว่าจะคือไปหน้าไปข้างหลังก็ถ้าเกิดเราชี้ลูกศรลงข้างหน้า ไอ้ลงกลับหลังมันก็จะพุ่งกลับข้างหลังนะครับแล้วก็มาดู ultimate นะครับ ultimate เป็นสกิลระเบิดล่อลวงนะครับก็รายละเอียดสกิลนะครับทำให้ตัวเองล่องหนนะครับแล้วสร้างร่างเงาที่ระเบิดได้1ครั้งนะครับเพื่อทำให้ศัตรูสับสนนะครับก็เอาง่ายๆเลยครับก็คือเราจะ wind walk นะครับแล้วก็จะสร้างร่างแยกมาทำ damage ให้ศัตรูนะครับถ้าเกิดศัตรูวิ่งมาโดนในระยะหรือในระยะที่มันกำหนดนะครับร่างแยกก็จะระเบิดแล้วก็ทำ damage ค่อนข้างสูงนะครับให้ศัตรูนะครับ ก็ 2,800 damage ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แล้วก็จะฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับเมื่ออยู่ในโหมด ulti นะครับโอเคครับเรามาดู ultimate สกิลที่2กันนะครับเป็นสกิลระเบิดพลังนะครับเมื่อ Aleta เนี่ยเข้าสู่สถานะคลั่งนะครับจะเพิ่ม speed นะครับแล้วก็เพิ่มค่า HP อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้รับกระสุนไม่จำกัดแต่ damage จะน้อยลงนะครับก็คือวิ่งเร็วขึ้นฟื้นฟูต่อเนื่องได้สูงมากแล้วก็ได้รับกระสุนไม่จำกัดแต่ damage จะน้อยนะครับก็ประมาณนี้ครับโอเคครับเรามาดูในส่วนของสกิลที่10กันนะครับสกิลที่10เนี่ยรองเท้า Air Cushion นะครับก็คือจะสามารถเพิ่มการกระโดดกลางอากาศได้1ครั้งนะครับก็คือเพิ่มได้1ครั้งก็คือเรากระโดดแล้วกระโดด double jump ครับ กระโดด double jump ได้นะครับแล้วทีนี้ สกิลนี้มันดียังไงสกิลนี้มัน combo กับสกิลนี้ครับ combo กับสกิลระเบิดพลัง นะครับเพราะว่า1เลยนะครับเวลาที่เราได้ กระโดดเพิ่มขึ้นมาแล้วเราได้กด ulti นะครับเราจะสามารถทำให้ศัตรูสับสนได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าตัวมันเร็วมากนะครับศัตรูตามยิงไม่ทันเลยนะครับแล้วก็ถึง damage จะน้อยนะครับแต่กระสุนไม่จำกัดนะครับก็แลกผมว่ายังไงมันก็แรงกว่าสกิล ระเบิดล่อลวงอยู่ดีนะครับก็ แล้วแต่นะครับก็เลือกใช้เอานะครับแล้วก็ combo กับสกิลนี้ด้วยกระโดดสไลด์กระโดดสไลด์อย่างนี้เลยครับบอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองในโหมด Deathmatch กันนะครับผมเลือกมาเป็นสกิลกระสุนไม่จำกัดนะครับ วิธีการเล่นไม่ยากนะครับตัวนี้ก็คือพยายามเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับพยายามกระโดดสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสกิลเขา cooldown ไวมาก โอ้ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
New day, new me.
กระโดดได้2ครั้งนะครับเลเวล10อย่าลืมนะครับ
I am more than you think.
เฮ้ยยิงไม่โดน เห็นไหมครับ
I am more than you think.
ไหนเอ่ย ไปก่อนครับเพิ่มเลือดก่อน ถ้าโดนลุมอย่างนี้ให้รีบถอยออกมาเลยนะครับ เขาจะพุ่งนะครับเมื่อกี้แต่หลบได้นะ หลบได้ <laughs> อะไรวะ
I am more than you think.
เขาอยู่แถวๆนี้นะครับ ไปไหนละ เฮ้ยใครยิงจากข้างหลัง เขาจะพุ่งเขาจะพุ่งหลบก่อนครับ เห็นไหมครับ
I am more than you think.
ค่อนข้างเก่งนะครับตัวนี้เห็นไหม รับมือยากนะครับ ข้างหน้ามีนะครับ ไปไหนแล้ว วิ่งไปนู่นแล้ว
I am more than you think.
อ้าวคนหายไปไหนหมดอ่ะ โอ้ย เนี่ยเขาใช้อันติอ้อ แล้วคนมันหายไปไหนหมดวะ นี่
I am more than you think.
เอ้ย อะไรอะไร ไม่ให้เขากระโดดนะครับ ไปก่อน โอ้ย โอ้ย ได้น่าจะเก็บได้2ตัวนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ยืนยิงได้ไม่ต้องกระโดดนะครับ มันก็แล้วแต่จังหวะเล่นนะครับบางคนก็ กระโดดบ่อยนะครับส่วนผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพิ่งกลับมาเล่นการควบคุมก็เลยยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ
I am more than you think.
นะ จะตายแล้ว โผล่มา ตาย หลบก่อนหลบก่อนครับ มี sniper อยู่นะครับ เราสู้ๆดีกว่า
I am more than you think.
ไปไหนละ sniper ยิงไปตายไปแล้วนะครับ พยายามเคลื่อนที่ตลอดนะครับ skill พยายามใช้ตลอดนะครับ skill พุ่งครับ มันทำให้ศัตรูสับสนนะครับ
I am more than you think.
โอ๊ย เขาน่าจะยิงเข้าหัวเราทุกนัดเลยนะครับเมื่อกี้ก็เลยตายไวไปหน่อย ข้างล่างนะครับ ไปยิงข้างล่างดีกว่า ตรงนี้ค่อนข้างสู้ง่ายนะครับ โอ๊ย คอนติ หลบก่อน
I am more than you think.
โอ๊ย กระตุก โอ๊ย อะไรเนี่ย โอเค ได้อยู่ ไหว ผมบอกแล้วเก่งมากนะครับ พยายามอย่าอยู่ใกล้เขานะครับ เพราะว่าตัวนี้มี skill wind walk นะครับ พยายามรักษาระยะห่างนะครับ
I am more than you think.
เจอหนึ่งตัว
Reality
มันจัด ประมาณนี้ครับ กดไลค์ให้ทุกคนเลย กดไป กดไป ตัวนี้นะครับ จะโหดมากก็ต่อเมื่อมี skill ของเลเวล 10 นะครับ ก็คือจะโหดมากนะครับ ธรรมดาก็โหดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่เคลื่อนที่ได้ไว ไวมากๆนะครับ แล้วพอมี skill กระโดดเพิ่มมาอีกครั้งหนึ่งทำให้เขามีจังหวะที่จะทำให้ศัตรูสับสนน่ะ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามมันสับสนได้ง่ายกว่านะครับ ได้มากกว่าพูดผิด เดี๋ยวเรามาลอง ใช้ skill อีก skill หนึ่งเป็น skill ล่องหนกันก่อนนะครับ มาลองในโหมดเดิมนะครับ ในโหมด deathmatch นะครับ กับ skill ล่องหนนะครับ โอเคครับ เราก็มาอยู่กับโหมด deathmatch นะครับ กับ skill ultimate skill ที่2นะครับ ก็เป็น skill ร่างแยกระเบิดนะครับ ถ้าเกิดเขาเดินมาชนก็คือมันจะระเบิดเลยนะครับ อุ๊ย โอเค ได้อยู่ มีคน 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 ตัวนี้สู้ลำบากนะครับ 1-1 ด้วยลำบากนะครับ เมื่อกี้เขาโดน ulti เราไปแล้วนะครับ ปึ๊ด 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 ขึ้นข้างบนก่อนครับ อุ๊ย ไม่ได้ ลืม นี่ครับเขาโดน skill ระเบิดเราเมื่อกี้ เวลาเราล่องหนเราก็ยังโดนสามารถโดน damage ได้อยู่นะครับ ก็พยายามหลบดีๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราจะเอาไว้ใช้หนีหรือเอาไว้ใช้ทำ damage ระยะประชิดก็ได้นะครับ ได้หมดสองอย่างอย่างนี้ครับ ก็จะเป็น damage แล้วก็รอวิ่งมายิงนะครับ โอ้ย ใครยิงอะ ตายซะ เฮ้ย โดนหลอยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นไม่ยากนะครับ สำหรับ skill นี้นะครับ skill นี้ไม่ยากนะครับ มัน damage ทำ damage ได้แรงนะครับ แล้วก็ สามารถหนีได้ด้วยนะครับ ใครที่ไม่ค่อยชอบสาย โอ้ย นี่ครับ วิ่งใส่อย่างนี้เลย ใครยิงวะ แต่ damage skill cooldown ก็ค่อนข้างไวเหมือนกันนะ เนี่ยครับ แต่ skill แต่กระสุนจะน้อยหน่อย นี่ครับ ถ้าเราโยนใส่ข้างหน้าเมื่อกี้ก็ damage เต็มๆเลยนะครับ หลบก่อนครับ โอ้ย ไม่โดนได้ยังไงเนี่ย โอ้ย เขาวิ่งไปเก็บเลือดก่อนนะครับ ไม่งั้นเราได้คิวไปแล้ว มีคนอยู่ข้างใน นี่ตรงนี้ สู้ลำบากจริงๆ อะไรอะไรอะไร ดักยิงครับ ที่ผมกระโดดไม่บ่อยนะครับ เพราะว่า skill เนี้ย เวลาเราเอา skill นี้มานะครับ เวลาเรากระโดดอะ บางทีเราอาจจะยิงพลาดเป้านะครับ แล้วทำให้เราทำ damage ใส่ศัตรูได้น้อยนะครับ อย่างนี้ครับ ทำอย่างนี้ง่ายกว่าครับ พยายามเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็กด skill ใส่ข้างหน้าเลย เฮ้ย โอ๊ย ไปไหนแล้วอะ เฮ้ย เราไม่มีเลือดแล้วนะครับ ไปตรงนี้ ตรงนี้มี อุ๊ย โอ้โห ยังยิงโดนอีกเลย พยายามเล่นระยะประชิดนะครับ ulti เสร็จก็พยายามวิ่งหามุมยิงนะครับ ตอนนี้เขากำลังสับสนอยู่ แล้วก็พยายามเล็งที่หัวนะครับ อุ้ย ยิงยากจัด พยายามเล็งที่หัวนะครับ มันจะติด critical มันจะ damage มันจะแรงกว่ายิงตัวนะครับ สำคัญเลย ขึ้นข้างบนดีกว่า อย่างนี้ครับ ตายแน่นอนฮะ ตอนเขา wind walk เขาก็วิ่งวิ่ง <laughs> วิ่งอะไรตุ้ยวิ่งเร็วด้วยนะครับ นี่ไง ฮึบหลบก่อนฮึบ งงงอยู่ไหนกันแน่นะ หาไม่เจอสิ อย่างนี้ครับ ไอ้ช็อตเมื่อกี้คือเราได้เปรียบแล้วนะครับ แต่ เราไปกด wind walk ไปกด skill ปล่อยร่างแยกไม่โดนนะครับ ก็เลยเสียโอกาสยิงไปนะครับ เราอาจจะพลาด kill ไปแบบนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียมันก็แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้มันสามารถทำ damage แล้วทำให้ศัตรูตายได้เลยนะครับ กับ อีก skill หนึ่งก็คือยิงรัวๆนะครับ แต่ damage มันจะน้อยลงบางทีเราอาจจะยิงศัตรูไม่ตายก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าเล่นตัวนี้มีโอกาสได้ ถ้าเล่น skill นี้มีโอกาสได้ kill เยอะกว่านะครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้ เลเวล10นะครับ แนะนำให้ โอ้ยยะ ถ้าเกิดยังไม่ได้เลเวล10แนะนำให้เล่นกับ skill ล่องหนไปก่อนนะครับ ถ้าเกิด ทำเลเวล10แล้วสุ่ม ได้เลเวล9แล้วสุ่มได้ skill ultimate เสร็จ skill ของเลเวล10เสร็จปุ๊บเราค่อยมาเปลี่ยนสายเล่นก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่เก่งมากนะครับ แน่นอนครับว่า skill damage เขาอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่มันทำให้ศัตรูสับสนนะครับ แล้วก็ศัตรูก็ทำอะไรเราไม่ได้ด้วยนะ โอ้ยไปเจออะไรเนี่ย ตัวนี้สู้ไม่ได้ถอยก่อน ถ้าไม่มี ulti สู้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะครับ จะไปยืนยิงสู้ไม่ได้นะครับ โอเค ตัวนี้เขายิงกันอยู่นะครับเมื่อกี้ โอเค เขาโดน damage เราไปนะ ตักยิงตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับ ถ้าเล่นเป็นสาย wind walk นะครับ สาย wind walk เล่นง่ายนะ เฮ้ย ไปก่อนครับ โอ้โห นี่เสือปะจระเข้จัด โอ้ย ทำอะไร โดนลุม อีกตัวเดียวเองเพื่อน ขอ เราจะไปเอา ร่างระเบิดพุ่งชนเขานะครับ โดนไหม ตัวนี้เคลื่อนที่ช้านะครับ ทำอะไรเราไม่ได้ครับตัวนี้ เห็นไหมครับ เล่นง่ายนะครับกับ skill นี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ skill ของเลเวล10ก็แนะนำให้เล่นกับสายนี้ไปก่อนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับน้อง Aleta นะครับ ก็เป็น ตัวละครที่ผมจัดให้อยู่ใน tier ระดับ tier SSS เลยหรือ tier God ไปเลยนะครับ ตัวนี้เก่งมากนะครับ ถ้าเกิดเล่น professional หน่อยนะครับ ก็แบบโอ้โห ผมบอกเลยตัวนี้เป็นตัวที่รับมือยากมากนะครับ โอเคครับ งั้นก็คลิปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปต่อไปผมจะมารีวิวตัวละครตัวไหนอีกนะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอจัด tier list ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ยังทำอยู่นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูเร็วๆนี้นะครับ ก็ ฝากกดติดตามกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บาย เจอกัน